สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนของการแข่งขันประกวดการแปรรูปอาหารสาหร่ายผมนางของโรงเรียนวิเชียรชม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง
ขั้นตอนการดำเนินงาน
หนึ่ง วางแผนการดำเนินงาน สอง เลือกวัตถุดิบ สาม เตรียมข้อมูลวัตถุดิบ อุปกรณ์และเครื่องมือ
สี่ ปรับปรุงสูตรและทดสอบผลิตภัณฑ์ ห้า ดำเนินการแปรรูป
หก นำไปจำหน่าย เจ็ด ผลการดำเนินงาน แปด สรุปผลการดำเนินงาน
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมารู้จักวัตถุดิบในการทำน้ำสาหร่ายผมนางตะไคร้ใบเตยหอม มีวัตถุดิบดังนี้ หนึ่ง สาหร่ายผมนาง สอง ตะไคร้ สาม ใบเตยหอม
สี่ น้ำตาลทราย ห้า เกลือ หก น้ำเปล่า
ขั้นตอนที่หนึ่ง เลือกสาหร่ายผมนางที่มีเส้นขาวสะอาด นำสาหร่ายผมนางมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเท่าๆกัน
นำน้ำ สองพัน มิลลิลิตร เทใส่ลงในหม้อต้ม รอจนกระทั่งน้ำเดือด
จึงนำใบเตยใส่ลงไปในหม้อต้ม รอประมาณ สามถึงห้า นาที จนน้ำเปลี่ยนเป็นสีเขียว จากนั้นตักใบเตยออกใส่ภาชนะไว้
นำตะไคร้ที่ทุบพอแหลก ใส่ลงในหม้อต้มประมาณ สามถึงห้า นาที และนำออกมาใส่ภาชนะไว้ นำน้ำตาลทรายขาวใส่ลงในหม้อต้ม ใช้ทัพพีคนจนละลาย
นำเกลือใส่ลงในหม้อต้มประมาณครึ่งช้อนชา
หลังจากนั้น นำสาหร่ายผมนางใส่ลงไปในหม้อต้ม ใช้ทัพพีคนจนเนื้อสาหร่ายกลายเป็นแก้วใส
ตั้งพักไว้จนน้ำสาหร่ายอุณหภูมิเย็นลง
นำน้ำสาหร่ายที่พักไว้จนเย็น นำไปกรอกใส่ขวดและปิดฝาให้สนิท
นำไปแช่เย็นเพื่อเพิ่มความอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ
ที่มาและความสำคัญ เนื่องด้วยสาหร่ายผมนางเป็นพืชที่สำคัญของตำบลเกาะยอ อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ทางโรงเรียนวิเชียรชม ได้เห็นถึงความสำคัญและประโยชน์ของสาหร่ายผมนาง จึงได้มีการนำสาหร่ายผมนาง มาทำการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสาหร่ายผมนาง ประโยชน์ที่นักเรียนจะได้รับจากการแปรรูปอาหาร หนึ่ง นักเรียนได้เพิ่มความกล้าแสดงออก สอง นักเรียนได้ฝึกความคิดสร้างสรรค์ สาม นักเรียนได้ต่อยอดการประกอบอาชีพที่สุจริต